ทุมพร
มาหลายเล่มหลายเล่มมีสิ่งเป็นแบบนี้มาหลายเล่ม สาธุสาธุ เรือนทอง อยู่ตยาอยุธยา โอ้จาก ภาคกลาง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 13 เดือนธันวาคม 2567 คุณโยมปทุมพร เบิกบานได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อเพชรเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมปทุมพรเบิกบาน ขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินสินทอง อายุวันนะสุขะภาละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ ท่านต่อไปคือคุณตาสุเชษฐ์สุรินตะพร้อมด้วยคุณยายประสบสุขสุรินตะได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้อานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตาคุณยายทำในวันนี้ขอเป็นพลังบุญให้คุณหมอนิธินาถสุรินตะพร้อมด้วยนายสุริชัยสุรินตะและนายทรงธรรมสุรินตะและก็ ธนพรสมศรี ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกทิพาลาติกาทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปูราปาริปุรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา ชันโตสัมภโลโก วินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุสุขัง อาลังสาธุสาธุ